การปฏิวัติโลกครั้งสำคัญเลยครับรัฐบาลจีนรัฐสำนักจีน เป็นรัฐบาลแรกของโลกที่ใช้ธนบัตรครับ
การแพร่หลายของกระดาษก็น่าสนใจอีกเหมือนกันเพราะว่าทางจีนก็ไม่ได้เผยแพร่ให้ใครง่ายๆด้วย
ครับ อียิปต์อาจจะมีปาปิรุสมา 4,000 ปีแต่ปาปิรุสมันง่ายอ่ะ
แล้วจีนก็จับได้ว่านี่มันกระดาษของเวียดนามนี่เพราะว่าตอนนั้นโรมันยังไม่รู้จักกระดาษ
นักวิชาการตะวันตกมันเป็นอะไรที่กำปั้นทุบดินเกินไป
จริงๆแล้วการกำเนิดธนบัตรเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาครั้งแรกด้วยเจตจำนงของการใช้เป็นเงิน
มาโคโปโลก็ทึ่งตรงนี้ว่าโอ้แค่กระดาษนี้ขอแค่มีตราประทับของท่านข่านมันเหมือนเราขุดกระดูกไดโนเสาร์ออกมา
เขาบันทึกไว้เลยว่า Amazing มากอ่ะ
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจาก KongkapanStore นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ LINE แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือ KongkapanStore ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ สิ่งประดิษฐ์ของประวัติศาสตร์จีนที่เปลี่ยนโลกและเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันเริ่มต้นด้วยกระดาษเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ก็ก่อนอื่นต้องมาเท้าความกันก่อนนะว่าคนจีนจดบันทึกกันยังไง
ครับ ครับ
จีนก็ถือเป็นหนึ่งในอู่อารยธรรมของโลกใบนี้ครับ
ครับ
ตัวอักษรเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมทางการเลยครับคือย้อนกลับไปประมาณราชวงศ์ซาง 1,000 กว่าปีก่อนคริสตกาล 3,000 ปีนับจากนี้ครับ
3,000 ปีนับจากวันนี้
ใช่ครับ
จีนประดิษฐ์อักษรใช้กันแล้ว
ครับผม
แต่พอมีอักษร แล้วบันทึกไว้ในอะไรฮะ
ตอนนั้นเขาเรียกว่าเจียกู่เหวินหรือว่าจารึกกระดองเต่าเพราะว่าเขาจะแกะสลักในกระดองเต่าในกระดูกสัตว์ใช้ขูดเอาเป็นตัวอักษรทำเป็นอักษรภาพ
อ๋อ
บังเอิญตัวอักษรพวกนั้นมันอาจจะไม่คุ้นชินกับตัวอักษรจีนปัจจุบันเพราะว่าวิวัฒนาการของตัวอักษรนะมันขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราเขียน
ครับ ครับ
พอเป็นอักษรกระดูกเต่ากระดองเต่าเนี่ยมันก็จะเป็นรอยร้าวๆมันก็จะเป็นขีดแบบมั่วๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะที่เราบอกว่าจีนคิดค้นอักษรจีนได้มานานเนี่ยไม่ใช่ว่าอักษรที่รูปแบบที่ใช้ทุกวันนี้นะฮะมันเป็นรูปแบบที่โบราณ
เรา ครับ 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 เต่านี่ถือว่าโชคร้ายนะ โดนทำมาเป็นที่บันทึกซะแล้วแล้วโอ้โหบันทึกทุกอย่างเลยอะคนจีนเนี่ยบันทึกกันมากมายแล้วต้องใช้เต่ากี่ตัวเนี่ยตอนหนึ่งเรื่องอะ
โอ้ตอนเขาขุดแหล่งโบราณคดีของราชวงศ์ซางฮะค้นพบว่ามีกองกองหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นสำนักเอกสารนะ
ครับ ฮะ
ขุดขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักประมาณ2ตันเป็นกระดองเต่าที่แบบเป็นบันทึกพวกนี้หมดเลย
โอ้โห
แล้วมีการศึกษาโบราณคดีเพื่อจะตีความเนื้อความในกระดองเต่านะครับมาเปรียบเทียบกับพงศาวดารจีนที่เขียนโดยซือหม่าเซียน
ครับ
ว่ามีความใกล้เคียงกันกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งยิ่งศึกษาก็ยิ่งห่างออกไปยิ่งคลาดเคลื่อนมันเลยมีความคิดของนักศึกษาจีนบางกลุ่มบอกว่าประวัติศาสตร์จีนยุคแรกเริ่มราชวงศ์เซี่ยราชวงศ์ซางอะไรเงี้ย
ครับ
คือประวัติศาสตร์ที่เพิ่งสร้างโดยราชวงศ์ในยุคหลังหรือว่าราชวงศ์ฮั่น
อ้าวแล้วในความเป็นจริงก็คือว่าประวัติศาสตร์จีน
ครับ
ที่เราพบเจอในกระดองเต่าเมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยคือนักวิชาการหรือนักประวัติศาสตร์เขา confirm และยอมรับแล้วว่าเรามีตัวอักษรจีนเกิดขึ้นเมื่อ 3,000 กว่าปีจริงๆ
ใช่ครับเพราะว่ามีการตรวจอายุแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าบันทึกในกระดองเต่าเนี่ยมันคือหลักฐานชั้นต้นมันควรจะได้รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดถ้าเราไม่ตีความมันผิดพลาดซะก่อน
อืม แล้วเขาตีความกันถูกต้องว่าอย่างไรบ้างอ่ะ
ถ้าเรื่องความแตกต่างนะครับก็อย่างเช่นในสมัยราชวงศ์เซี่ยอันนี้ผมเท้าความนึงว่าครั้งหนึ่งแผ่นดินจีนอ่ะจีนทั้งหมดเลยนะ
ครับ ครับ
เคยถูกเรียกว่าจิ่วโจว
ครับ
หรือว่าเก้ามหานครเก้ามหาแคว้น
ครับ ครับ
แต่ว่าในจารึกกระดองเต่าเจียกูหวนไม่มีคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าจิ่วโจวเลย
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยหลังในสมัยโจวหรือว่าสมัยฮั่นก็ได้
อื มแต่มีคำถามนิดนึงฮะกระดองเต่ามันอยู่ได้เหรอ 3,000 ปี
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
มันเหมือนเราขุดกระดูกไดโนเสาร์ออกมา
ไม่น่าเชื่อนะเพราะนั้น
แต่จริงๆมันมีเกร็ดอยู่เหมือนกันนะฮะตอนที่ช่วงที่ยังไม่มีการศึกษาวิชาประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนเนี่ยนะฮะคนจีนขุดกระดองพวกนี้ออกมาได้เนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นกระดูกมังกรแล้วก็เอาไปทำยาครับ
ครับ โอ้โห
<laughs> คือถึงขั้นที่โบราณสถานบางแห่งนะฮะมีกระดูกพวกนี้อยู่เยอะแต่โดนลอบขุดไปตั้งแต่ยุคก่อนหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าคนเขาเอาไปขายเป็นยากันหมด
เออ ครับ ครับ อืม
แล้วนัก ศึกษาอักษรจีนนะฮะตอนหลังที่ไปค้นพบว่าเฮ้ยมันมีกระดูกที่มันมีตัวอักษรก็ไปค้นพบที่ร้านขายยาอีกแล้วเขาก็รีบซื้อกลับมาเลยแล้วก็เอามาสะสมเก็บไว้เพราะฉะนั้นจริงๆอดีตเนี่ยมันอาจจะมีอักษรพวกนี้อยู่เยอะแยะมากมายแต่หายไปด้วยความเข้าใจผิดของทางการใช้ยาจีนใช้อะไรเงี้ยซะเยอะ
ครับ นึกว่ากระดูกมังกร
ใช่
นะครับไปเจอที่ร้านยาจีนดึงลิ้นชักมาอ้าวหรือเอาไป
ใช่ อ่าฮะ
ไอ้มีตัวอักษร
ใช่ ฮะ
<laughs> เอาละอันนี้คือเจมส์กำลังจะเกริ่นว่าก่อนหน้าที่จะมีกระดาษเนี่ย
ครับ
ประวัติศาสตร์จีนเนี่ยถูกบันทึกไว้บนกระดองเต่านั่นคือ 3,000 กว่าปีที่แล้วนะแต่นะครับพอหลังจากยุคที่ใช้กระดองเต่า
ครับ อ่ะ
เต่าหมดประเทศจีนแล้ว
ใช้มาถึงราชวงศ์โจวเขาเรียกว่าจินเหวิน
ฮะ ฮะ
จินอ่ะปัจจุบันมันแปลว่าทองแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในโลกสมัยยุคนั้นอ่ะจินเหวินแปลว่าอักษรสำริดเป็นตัวอักษรที่เขาเรียกว่าอักษรต้าจ้วน
ครับ ครับ
หรืออักษรราชวงศ์โจวมันต้องมีความซับซ้อนและมีความหลากหลายสูงมากเพราะว่า จินเหวินของราชวงศ์โจวกับจินเหวินของแต่ละแคว้นที่อยู่ใต้อาณาของคิงดอม ก็มีความแตกต่างกันไปตามภาษาถิ่น
พูดง่ายๆว่าพอมาใช้สำริดเนี่ยเพราะว่าภาษาในยุคนั้นน่ะมีความซับซ้อนกว่าถูกไหม
ครับ ครับ
ก็เลยต้องมาใช้สำริดเหรอหรือว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปพอเริ่มมีสำริดก็มองเห็นว่าสำริดเนี่ยน่าจะเอามาทำเป็นสิ่งที่บันทึกประวัติศาสตร์หรือบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรได้มากกว่า
จริงๆลักษณะการบันทึกบนสำริดนะฮะจะเป็นลักษณะการบันทึกตัวอักษรที่พูดถึงประวัติศาสตร์หรืออะไรก็ตาม
ฮะ
ที่ใช้สลักลงบนภาชนะสำริดที่ใช้ประกอบพิธีกรรม
อ๋ออืม
จะไม่ใช่เป็นแผ่นสำริดที่เป็นกระดาษ จริงๆกระดองเต่าเองก็ดีเนี่ยก็เป็นลักษณะพิธีกรรมเหมือนกันเพราะเขาเชื่อกันว่าวิวัฒนาการแรกของอักษรกระดองเต่าเนี่ยเกิดขึ้นจากการเขียนคำทำนาย
อืม อืม ครับ
ลักษณะจะเป็นว่าเขามีกระดองเต่าหรือกระดูกสัตว์อะไรก็แล้วแต่เอาไปเผาไฟ
อืม
เผาเสร็จเกิดขึ้นมาเป็นรอยแตกรอยแตกร้าวนั้นเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นอักขระอะไรบางอย่าง
อืม
ก็จะมีการคาดเดาว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยวิวัฒนาการมาเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์แบบดั้งเดิมแบบโบราณในกระดองเต่า
อืม ครับ
สำริดก็เหมือนกันฮะสำริดก็คือเป็นภาชนะที่ประกอบพิธีกรรมหรืออาจจะเป็นประกอบอิสริยยศของขุนนางบางคน
ครับ
ก็จะมีการบันทึกอักษรลงไปในภาชนะสำริดนั้นว่า
เข้าใจแล้ว
โอ้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แล้วก็หล่อออกมาเป็นภาชนะ
อืม
ก็กลายเป็นอักษรชุดที่2ที่เกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือใช้ในเชิงพิธีกรรมและในเชิงชาวบ้านสามัญทั่วไปแต่ว่าชนชั้นปกครองเนี่ยเขาจะจดบันทึกกันยังไงเขาใช้ซี่ไม้ไผ่ครับ
อืม
เขาจะมีการเอาไม้ไผ่เนี่ยมาคลี่ออกคล้ายๆมู่ลี่คล้ายๆม่านนะครับแล้วก็มีการจดตัวอักษรแบบจากบนลงล่างจากขวาไปซ้ายแล้วก็เอาซี่ไม้ไผ่เนี่ยมาม้วนเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม นี่คือการจดบันทึกในสมัยราชวงศ์โจวอย่างบันทึกชุนชิวของขงจื่อบันทึกโจดจ้วนจดหมายเหตุในของแคว้นหลู่อย่างเงี้ยเขาก็ใช้การจดบันทึกแบบนี้
ดูว่าการบันทึกใส่ซี่ไม้ไผ่เนี่ยดูจะ
ครับ
make sense เก็บเอาไว้เป็นม้วนๆ
ครับผม
ดูเป็นการบันทึกที่ตั้งใจจะบันทึกเรื่องราวอะไรสักอย่างจริงๆ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องของพิธีกรรม
ครับ
นะครับทำพิธีกรรมและกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาบันทึกในลักษณะพิธีกรรมนั้นอ่ะมันมาบอกเล่าประวัติศาสตร์ในยุคนั้นได้ถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามสำริดหรือจะเป็นกระดองเต่า
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะฮะซี่ไม้ไผ่นี่ประมาณกี่พันปีจากนี้ฮะ
ก็ตั้งแต่ยุคชุนชิวจ้านก่อครับก็คือร่วมยุคตั้งแต่พุทธกาลต้นมาครับ
2,500 ปีขึ้นไปครับ
ประมาณนั้นนะฮะเป็นซี่ไม้ไผ่
ครับ
ครับผม
พอหลังจากนั้นนะฮะ
ราชวงศ์ฉิน
เป็นกระดาษยัง
อย่างราชวงศ์ฉินก็ยังใช้ซี่ไม้ไผ่อยู่ถ้าเราดูซีรีส์เรื่องจินเซียฮ่องเต้เวลาจะมีขุนนางถวายฎีกาคือเขาถวายม้วนไม้ไผ่ให้ฮ่องเต้ไปทอดพระเนตรอ่าน
ครับ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยเขียนไว้ว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยอ่านหนังสือวันหนึ่งเนี่ย120 ชั่งประมาณ30 กิโลกรัม
ก็อ่านจากซี่ไม้ไผ่เนี่ย
ใช่ฮะคือถ้าเราใช้ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหอ่าน30 กิโลกรัมเนี่ยวันหนึ่งคงต้องอ่านเกินกว่าที่กองอยู่บนโต๊ะเนี่ย
โอ้ยอันนั้นอ่านไม่ไหวอ่านไม่ไหว
<laughs> แต่ว่า สมัยนั้นเนี่ยเป็นฎีกาเป็นอะไรพวกนี้เขามาทางซี่ไม้ไผ่ซึ่งน้ำหนักเยอะ
กรึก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 อ้าวทหารถือ
<laughs> ใช่ใช่แบบนั้นเลย
อ่ะต่อฮะ
พอมาถึงราชวงศ์ฮั่น
ครับ
ราชวงศ์ฮั่นก็แรกเริ่มยังไม่มีกระดาษดีๆก็มีการใช้ซี่ไม้ไผ่ในหมู่ของชนชั้นข้าราชการที่ไม่มีกำลังทรัพย์
ครับ ครับ
ส่วนคนที่มีเงินก็จะไฮโซหน่อยก็คือเขียนบนผืนผ้าไหม
ครับ
ผืนผ้าแพรกระทั่งมาถึงยุคของราชวงศ์ฮั่นตะวันออก
ครับ
ก็คือ ยุคของฮ่องเต้คนที่ 4ของฮั่นตะวันออกโดยคนที่คิดค้นกระดาษขึ้นครั้งแรกนะครับชื่อว่าไช่หลุนครับเป็นขันทีครับผม
ครับ เป็น
เดิมทีเขาเป็นเด็กที่พ่อแม่ต้องขายเขาทิ้งแล้วเขาถูกตอนเป็นขันทีเพื่อไปรับใช้ในพระราชวังของราชวงศ์ฮั่น
ครับ
ตำแหน่งที่เขาทำหน้าที่คือเป็นคนส่งเอกสารจากรั้ววังไปนอกวังแล้วก็รับจากนอกวังเข้ามาสู่รั้ววังซึ่งแน่นอนว่ายุคนั้นน่ะ กระดาษมันยังไม่มีเพราะว่าเขาเป็นคนคิดการส่งเอกสารน่ะก็คือส่งผ่านม้วนไม้ไผ่หรือว่าส่งผ่านผ้าแพรผ้าไหม
ครับ ครับ
แล้วครั้งหนึ่งครับที่เขาแบบคิดว่า มันน่าจะมีวัสดุอะไรบางอย่างที่สามารถเอามาเขียนได้แล้วก็สะดวกกว่าสิ่งที่ใช้อยู่คือใช้ผ้าแพรหรือว่าใช้ไม้ไผ่
ครับ
เขาก็เลยเอาพวกเยื่อไผ่
ครับ
เอาเศษแบบไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยมาผสมรวมกันจนได้เป็นแบบแผ่นยืดๆออกมาซึ่งเนี่ยครับมันเลยเป็นวัตถุดิบต้นกำเนิดของกระดาษขึ้น นักวิชาการตะวันตกนะครับยังบอกเลยว่าอันเนี้ยมันคือกรรมวิธีการผลิตกระดาษซึ่งมันแตกต่างจากของฝั่งอียิปต์ของไช่หลุนเนี่ยคือมีการเอาเส้นใยมาผ่านกรรมวิธีทางเคมี
คศที่คิดกระดาษได้ประมาณปีอะไรนะฮะ
105ก็อ่ะ 1,900 ปีนับจากนี้ไป
ครับ
ครับผม
ไม่นาน
100 ปีก่อสามก๊ก
นะ อียิปต์อาจจะมีปาปิลุสมา 4,000 ปีแต่ปาปิลุสมันง่ายกว่าพูดตรงๆมันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่คุณก็เก่งแล้วล่ะแต่เอาเปลือกไม้มาทำ
คืองี้ครับมันมีข้อถกเถียงกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระดาษที่คิดค้นได้เนี่ยคิดค้นได้ในวัฒนธรรมใดกันแน่
ครับ
นะครับอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่ากระดาษคือ paper ถูกไหมฮะ
ครับ
จริงๆมันเป็นรากศัพท์มาจากคำว่า papyrus ตั้งแต่อียิปต์ซึ่ง
ก็ 4,000 ปี
ใช่นานกว่านะครับแต่เพียงแต่ว่าลักษณะการผลิตกระดาษแบบปาปิรุสเนี่ยมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ที่ใช้เปลือกไม้เนี่ยมาทำเป็นแผ่นๆแล้วก็สานกันอะไรก็ตามให้มันเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นหรือบางทีก็เป็นแค่แผ่นเดียวแล้วก็คลี่ๆออกมานะครับอันเนี้ยถ้าฝั่งตะวันตกเนี่ยมันก็จะมีข้อถกเถียงว่าเฮ้ยจริงๆอียิปต์คิดได้ก่อน
ครับ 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 อืม
นี่ไงใช้กระดาษบันทึกนะฮะแต่อันนี้ฝั่งนักวิชาการที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าใครคิดค้นอะไรเนี่ยมันควรจะเป็นคนที่คิดค้นแล้วสิ่งนั้นสืบเนื่องต่อมาจนถึงยุคปัจจุบัน
อืม ครับ
ถ้าแบบนั้นเนี่ย concept การผลิตกระดาษของไช่หลุนเนี่ย
อืม
มันคือ concept การผลิตกระดาษที่ยังใช้จนถึงปัจจุบัน
อืม
ก็คือการใช้เยื่ออะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันอาจจะใช้แบบหนึ่งอดีตใช้อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มีการผ่านน้ำอาจจะเป็นน้ำเคมีก็ได้อาจจะเป็นน้ำด่างน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดออกมาเป็นแผ่น
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ผ่านกรรมวิธี concept วิธีการทำแบบนี้ต้องเรียกได้ว่าพัฒนามาจากไช่หลุนอันที่จริงอย่างที่น้องเจมส์เล่าไปเนี่ยมันเป็นการเล่าแบบที่ว่าเอารวบรัดนะครับเข้าใจง่ายแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าจะบอกว่าไช่หลุนผลิตกระดาษเนี่ยอันนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าจะใช้คำที่ถูกต้องคือพัฒนากระดาษ
อืม
เพราะว่าหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยค้นพบว่าตั้งแต่200ปีก่อนคริสตกาลนะครับประมาณยุคจินซีฮ่องเต้นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการค้นพบกระดาษในสุสานบางสุสานแล้ว
อืม
กระดาษอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะขนาดใหญ่ประมาณสัก10 คูณ 10 เซนติเมตรฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระดาษที่ถ้าสันนิษฐานจากการผลิตเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการเอาเยื่อไม้นะฮะมาวางแล้วก็ตากไว้บนแผ่นผ้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้เป็นกระดาษขึ้นมาเป็นหนึ่งผืน
ครับ
เพียงแต่กระดาษในยุคนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อทำการเขียน เพราะว่าในกระดาษแต่ละแผ่นเนี่ยมันเหมือนมีตัวอักษรแค่เล็กๆน้อยๆไม่กี่ตัว
อืม
แล้วก็ขนาดเล็กๆเขาเชื่อกันว่าอาจจะเป็นกระดาษที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อการห่อคือใช้ในจุดประสงค์อื่น
ครับ
ไม่ได้ใช้ในการเขียนโดยตรง
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าพอมาถึงยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออกโดยไช่หลุนเนี่ยคิดค้นว่ามันน่าจะเอามาพัฒนาเป็นการเขียนได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ก็เลยมีการพยายามพัฒนาให้แผ่นได้ใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วทำให้มันลื่นขึ้น
ครับ
โดยที่อาจจะลงแป้งเข้าไปตรงผิวอะไรก็แล้วแต่สามารถเขียนพู่กันได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดที่เสริมเข้ามาอีกนิดนึงแล้วกันว่าคือการจะอ้างอิงว่าสิ่งของสิ่งนี้มันประดิษฐ์ได้โดยใครเนี่ยมันมีหลายวิธีคิดครับ
ครับ
วิธีคิดหนึ่งก็คือถ้าใช้วิธีนี้ตั้งแต่อดีตแล้วมันสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันอันนี้เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดได้
ครับ
กับอีกวิธีคิดหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า ไอสิ่งที่มันทำขึ้นมาเนี่ยมันขาดตอนไปเนี่ยแล้วมีคนคิดค้นขึ้นมาใหม่เนี่ยใครกันแน่ที่จะได้เครดิตกันแน่
ครับ ครับ อืม
อันเนี้ย
จริงๆผมเห็นด้วยกับอ๋องนะผมเห็นด้วยว่าฝั่งตะวันออกเป็นคนที่สืบสานนวัตกรรมกระดาษนี้แต่ใช่หลุนอาจจะไม่ได้เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นแต่แน่นอนว่าเป็นผู้พัฒนาต่อยอดจนสามารถใช้งานได้ดี
ครับ
และใช้งานในลักษณะการเขียนได้
ครับ
ถูกไหมฮะอ่ะต่อครับเจมส์
ครับ
ถ้าบอกว่าคิดค้นก็คือคิดค้นสูตรตามแบบเฉพาะของเขาเอง
ครับ อืม
คือกระดาษที่ไช่หลุนคิดค้นขึ้นเนี่ยมีชื่อว่าเป็นกระดาษพระยาไช่
อืม
ก็คือเป็นหลักเป็นฐานเลยว่าให้เกียรติแก่คนที่ประดิษฐ์คิดค้นแล้วก็เรียกต่อกันมาเพียงแต่ว่าณวันที่ไช่หลุนผลิตกระดาษได้เนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วถึงวันที่กระดาษเป็นที่นิยมเนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกเป็นร้อยปี
ครับ ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าผลิตได้วันนี้ปุ๊บเปิดโรงงาน แล้วก็นั่นเลยเพราะไช่หลุนก็คงต้องแบบ
ครับ อืม
คิดค้นค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆแพร่หลายมากขึ้นตอนช่วงที่ทำแรกๆมันก็จะมีความยากลำบาก
ครับ ครับ
ราคามันก็ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เป็นสื่อหลักในการเขียนเลยเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องตอบอีกประมาณสัก100-200 ปี
แต่แน่นอนว่ากระดาษก็มีอายุของมัน
ถูกต้องครับ
แล้วเขาเก็บไว้ยังไงจนมาถึงโอ้โหมาพบเจอเนี่ย
เก็บในหอจดหมายเหตุหลวงและมีการทำสำเนาซ้ำครับแต่ว่าการทำสำเนาในยุคแรกคือการคัดลอกแบบเขียนคำต่อคำเอกสารทุกอย่างมีการเขียนชำระใหม่โดยตลอดเป็นพลวัตครับ
ครับ
ถ้าพูดเรื่องชีวประวัติของไช่หลุนก็น่าสงสารอยู่นะครับเพราะว่าพอเขาเริ่มคิดค้นกระดาษได้เขาก็ไปรับใช้ในหน่วยงานของเกี่ยวข้องกับการบวงสรวงซึ่งการบวงสรวงเนี่ยมันจะมีแผนกย่อยหนึ่งคือแผนกของดาราศาสตร์เขาเลยไปทำงานหน้าที่เรื่องของการพยากรณ์ดาราศาสตร์แต่ว่าราชวงศ์ฮั่นมันก็เสื่อมอำนาจลงเพราะว่ายุคหลังๆเนี่ยครับฮ่องเต้มีแต่อายุน้อยอ่อนประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ฝ่ายขันทีเนี่ยถูกเพ่งเล็งโดยฝ่ายของมเหสีกับฝ่ายขุนนางผมเคยเล่าไปใน EP สามก๊ก
ครับ
ไช่หลุนก็โดนเกมการเมืองนี้แล้วเขาก็จบชีวิตลงไป
โอ้โหโดนเกมการเมืองถึงขั้นจบชีวิตเลยเหรอ
อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเขาโดนฆ่าตายหรือว่าเขาแบบโดนบีบให้ตาย
อืม
จริงๆข้อมูลของไช่หลุนเนี่ยบันทึกไว้สั้นๆเท่านั้นนะ
อืม ครับ
ผมเจอหลายแหล่งนะครับที่พยายามจะยืดเรื่องราวของเขามากขึ้นประมาณว่ามีชีวิตรักแอบรักคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้เนื่องจากมันไม่ใช่ประวัติศาสตร์จริงผมก็จะไม่ขยายตรง
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม กระแสรอง
เรื่องซุบซิบ
นั้น
นะฮะ
จริงๆการแพร่หลายของกระดาษก็น่าสนใจอีกเหมือนกันเพราะว่าทางจีนก็ไม่ได้เผยแพร่ให้ใครง่ายๆด้วย
ครับ ว้าวเหรอ
เพราะว่ากว่าที่กระดาษจะเผยแพร่ไปในบริเวณดินแดนอื่นเนี่ย
ครับ
ต้องรออีกเป็นร้อยร้อยปีประเทศที่ได้ไปก่อนเนี่ยจะเป็นพวกเกาหลี
ครับ
หรือไม่ก็เวียดนามครั้งหนึ่งเนี่ยในยุคเข้าใจว่าราชวงศ์จิ้นนะฮะ ทางโรมันเนี่ยเคยดีลติดต่อกับราชวงศ์จิ้นนะครับตอนหลังจากไช่หลุนประมาณ200ปีเนี่ย
ครับ ครับ
200-300 ปีจะส่งบรรณาการให้กับทางจีนนะฮะทางโรมันเนี่ยไปซื้อกระดาษจากเวียดนาม
ครับ
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเป็นของบรรณาการจากโรมัน แล้วก็เอาให้กับจีน แล้วจีนก็จับได้ว่านี่มันกระดาษของเวียดนามนี่ เพราะว่าตอนนั้นโรมันยังไม่รู้จักกระดาษ
ครับ
แล้วอีกนานเลยนะครับ กว่ากระดาษเนี่ยมันจะแพร่ไปถึงฝั่งยุโรป
หนทางที่กระดาษเข้าสู่ยุโรปหรือตะวันตกได้ผ่านเส้นทางแพรไหมครับผม Silk Road ครับ
เส้นทางสายไหม
ใช่ครับหลายคนจะเข้าใจผิดมีครั้งหนึ่งครับในสมัยราชวงศ์ถังหรือประมาณปี600 700 กว่าๆมันมีสงครามหนึ่งครับที่จีนรบกับอาหรับเขาเรียกว่า
ครับ
Battle of Talas
ครับ
นักวิชาการตะวันตกที่ศึกษาบางคนอ่ะ ถึงขนาดกล้าฟันธงเลยว่าสงครามนี่แหละที่ทำให้กระดาษจากจีนแพร่เข้าสู่โลกตะวันตกซึ่งมันเป็นอะไรที่กำปั้นทุบดินเกินไปเพราะว่าไอ้
ครับ
Battle of Talas เนี่ยมันมีในบันทึกของพงศาวดารจีนอ่ะแค่ไม่กี่ฉบับเองแต่ว่าทางฝั่งจีนแทบไม่สนใจไอ้สงครามที่รบกับโลกอาหรับนี่เลยถ้าเราไปอ่านดูในหนังสือสมัยใหม่จะบอกว่าจีนแพ้แต่จริงๆแล้วจีนถอยทัพกลับเพราะว่าครั้งนั้นในฉางอัน เมืองหลวงของราชวงศ์ถังเกิดเหตุจลาจลเพราะว่า เกิดเหตุการณ์กบฏอันลู่ซานตรงกับยุคของฮ่องเต้ถังเสวียนจงรุ่นหลานของบูเช็กเทียน
ครับ
ที่ฮ่องเต้คนนี้ไปหลงมเหสีคนหนึ่งที่คือหยางกุ้ยเฟย
ครับ
ไว้ซีซั่นหน้าเรามาคุยกันเรื่องของสี่สาวงาม
ครับ
แล้วไอ้กระดาษเนี่ยมันแพร่เข้าสู่โลกตะวันตกผ่านคนเถื่อนไอ้พวกนักรบบนหลังม้าทั้งหลายที่อยู่ติดกับจีนตั้งแต่สมัยฮั่นสมัยสามก๊กราชวงศ์จิ้นเนี่ย
ครับ
มาเรื่อยๆครับ
ก็น่าจะมาจากการค้าขาย
ครับผม
นะครับพอผลิตได้ทำได้เป็นที่ต้องการของชาวโลกเป็นที่ต้องการของสถานที่อื่น
ครับ ครับ
ก็จะถูกส่งไปขายเรียกว่าก็เป็นเรื่องของการค้านะ
ครับผม
แล้วพอตะวันตกไปเห็นเข้าก็โอ้โหชอบใจกันใหญ่เลยแล้วก็ใช้กัน
แล้วก็ในบ้านเราครับก็มีการนำเข้ากระดาษจากจีนด้วยนะในสมัยของราชวงศ์ซ่งจะมีภิกษุคนหนึ่งครับชื่อว่าอี้จิง
ครับ
ไม่ใช่อี้จิงนะอี้จิงมันชื่อคัมภีร์
ครับ ครับ
อี้จิงเนี่ยเขาบันทึกไว้ว่าทางแถว Southeast Asia มีการขอนำเข้ากระดาษเพื่อมาใช้เขียนจดบันทึกในอาณาจักรในอินโดอาณาจักรในภาคใต้ของไทยหรือว่าอาณาจักรบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
มีการขอนำเข้ากระดาษจากจีนในสมัยของราชวงศ์ซ่งยุคนั้นก็มันยังไม่มีสุโขทัยนะก็คือประมาณแบบทวารวดีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ครับอ่ะพอคราวนี้เนี่ยมีกระดาษ
กระดาษมันจะนำไปสู่การปฏิวัติโลกครั้งสำคัญเลยครับปฏิวัติเศรษฐกิจโลกเลย
ครับ
สิ่งนั้นก็คือแบงก์โนตรัฐบาลจีนราชสำนักจีน เป็นรัฐบาลแรกของโลกที่ใช้ธนบัตรครับ
ใช้เงินเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ใช้เงินที่เป็นใบที่เราเห็นเนี่ยนะประมาณกี่ปีฮะจากนี้
ครับ ราชวงศ์ซ่งเหมือนกันครับ 1,000 ปีนับจากนี้ครับ
โอ้โห ยาวนานมากเราทำอะไรกันอยู่เขามีธนบัตรใช้แล้วเหรอ
ครับผมราชวงศ์ซ่งอ่ะเกิดขึ้นมาในปี 960 จากการรวบรวมแผ่นดินที่แตกแยกเป็นหลายแคว้น
ครับ
มันเป็นไทม์ไลน์ที่คั่นกลางระหว่างราชวงศ์ถังกับราชวงศ์ซ่ง
ครับ
แต่ละแคว้นเนี่ยครับเขาก็มีนโยบายในการถลุงแร่ผลิตเหรียญกษาปณ์ของเขาเองว่าอย่างแคว้นนี้ใช้ทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์แคว้นนี้ใช้ดีบุกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรว่ากันไปไม่ standard ไม่เท่ากัน เมื่อราชวงศ์ซ่งรวมแผ่นดินเป็น empire เดียวกันได้แล้วตอนนั้นราชวงศ์ซ่งติดสงครามกับภาคเหนืออยู่ก็คือชาวชีตันหรือว่าราชวงศ์เหลียวราชสำนักไม่มีเวลามาดูแลเรื่องของการปรับปรุงในการถลุงแร่
ครับ ครับ
เพื่อผลิตเหรียญก็เลยปล่อยให้เอกชนทำกันไปแบบชั่วคราวก่อนซึ่งเอกชนกลุ่มหนึ่งหัวใสมากครับเอากระดาษนะครับมาเขียนเป็นจำนวนเงินแล้วก็เอาจำนวนเหรียญเนี่ยไปฝากเอาไว้
อื
คล้ายๆร้านฝากเงินคล้ายๆตั๋วเงินที่เราดูในหนังจีนเนี่ยครับ
ม ครับ ครับครับครับ
ภายหลังเราสามารถเห็นว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันฉลาดดีอ่ะงั้นขอผูกขาดเลย
อืม
รัฐเป็นคนผูกขาดเลยเป็นจุดเริ่มต้นของธนบัตรขึ้นในสมัยราชวงศ์ซ่งครับแล้วพอมาถึงยุคของราชวงศ์หยวนที่ล้มล้างราชวงศ์ซ่งได้ มีทูตจากตะวันตกเป็นชาวอิตาลีเดินทางมาถึงจีน
ครับ
คนนั้นก็คือมาโคโปโลเขาบันทึกไว้เลยว่า Amazing มากอะโลกตะวันออกมีการใช้กระดาษแทนเงินได้
อืม
แล้วมีการบันทึกต่ออีกว่าใครกล้าปลอมแปลงธนบัตรมีโทษถึงตาย
อ่ะพูดกันตรงๆว่าโลกทุกวันนี้ที่ใช้เงินใช้ธนบัตรกันอยู่เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากจีนนะแต่ว่าจริงๆแล้วการกำเนิดธนบัตรเนี่ยที่เจมส์เล่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาครั้งแรกด้วยเจตนาเจตจำนงของการใช้เป็นเงิน
ครับ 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 ครับ
แต่เป็นลักษณะตั๋วแลกเงินเพราะขี้เกียจถือเงินเป็นถุง
ถูกต้อง ใช่เลยครับ
เป็นการอำนวยความสะดวก
เอ
ครับ
อนะเออเข้าใจคิด
แต่จริงๆนอกจากนั้นเนี่ยเรื่อง
อันนี้เพิ่งรู้เลย
เงินเฟ้อก็เกิดขึ้นครั้งแรกด้วยเช่นกัน <laughs> เพราะการเกิดธนบัตรนะฮะถ้าเป็นยุคโบราณเนี่ยมันควบคุมได้ยากนะฮะใครจะไปรู้ล่ะฮะว่าเฮ้ยเราผลิตตรงนี้เยอะหน่อย
ครับ ครับ เออ
แล้วเราไม่ต้องมีฝากไว้นะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการผลิตธนบัตรจนถึงทุกวันนี้นะฮะพบว่าในสมัยราชวงศ์ซ่งที่เป็นเริ่มต้นผลิตธนบัตรเนี่ยใช้ได้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เกิดภาวะวิกฤตเงินเฟ้อ
เออ ครับ อื
เพราะว่าใช้ธนบัตรนั้นกันมารวมถึงราชวงศ์หยวนด้วย
มครับครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นมันต้องมีกลไกหลายอย่างที่พยายามควบคุมนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดมาโคโปโลก็ทึ่งตรงนี้ว่าโอ้แค่กระดาษนี้ขอแค่มีตราประทับของท่านข่าน
อืมอืม ครับ
นะครับเพราะตอนนั้นคือ
ฮะ
กุ๊บไลข่านเป็นคนครองบัลลังก์นะอ๋อแค่มีตราประทับของท่านข่านก็กลายเป็นเงินทองได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ อืมน่าไม่น่าเชื่อตอนนี้ยังเฟ้อกันอยู่เลยอเมริกาเนี่ย
เอากระดาษ
ผลิตธนบัตรอย่างเดียวเลย
เพราะฉะนั้นนอกจากเป็นประเทศจีนเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าผลิตธนบัตรได้แล้วยังผลิตเงินเฟ้อได้ก่อนเป็นอันดับแรกด้วย
เออนะฮะโอ้โห
ดาบสองคมนะพอมันเกิดเงินเฟ้อปุ๊บอะราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงไม่สนับสนุนการใช้ธนบัตรเลยให้กลับไปใช้เงิน
อืม
แร่
ครับ
เหล็กแร่ทองพวกนี้
ครับเอาละครับพอมีเรื่องของกระดาษนะอันนี้เราเล่าไปถึงธนบัตรด้วยซึ่งก็เป็นเกร็ดที่มีความน่าสนใจนะว่าเงินหรือว่าธนบัตรบนโลกใบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรหลายคนไม่เคยรู้นะนี่เป็นความรู้รอบตัวนะครับก็เก็บไว้ได้เลยนะว่าเริ่มมาจากประเทศจีนเมื่อประมาณ
1,000 ปีที่แล้ว
พันปีก่อน
1,000 ปีที่แล้วโอ้โหสุดยอดนะชาวจีนนี่สุดยอดเลยเป็นนักคิดนักประดิษฐ์จริงๆเอาละครับนะฮะวันนี้ก็โอ้โหได้รู้เรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้เรียกว่าสามก๊กแบบเต็มๆเลยทีเดียวบุคคลในประวัติศาสตร์จีนนะครับเราก็ได้รู้เรื่องราวว่ามีความสำคัญอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องอ๋องชัยนากับเจมส์ไทจงฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมช่วงนี้ผมยังไม่มีผลงานอะไรออกสู่สาธารณะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทุกท่านสามารถไปรับชมผลงานเก่าๆของผมได้ครับผมก็ยังเขียนเพจใน Facebook เหมือนเดิมชื่อว่าเพจเจมส์หวนจงเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจได้เช่นกันครับขอบคุณ ทุกกำลังใจจาก FC ทุกท่านครับแล้วก็ข้อผิดพลาดประการใดไม่ว่าผมจะพูดเร็วพูดไม่ดูจังหวะหรือว่าเผลอพูดแทรกก็ขออภัยณที่นี้ครับ
แหมซีซั่น2ก็ผู้คนก็เรียกว่าเข้าใจ แล้วก็ชื่นชมเจมส์นะฮะมากมายเลยทีเดียวก็ต้องขอบคุณแทนน้องเจมส์ด้วย
ครับ
นะครับอ่ะน้องอ๋องครับ
สำหรับผมนะครับซีซั่นนี้เราพูดเรื่องเกี่ยวกับสามก๊กเยอะนะครับก็ขอฝากผลงานนะครับเป็นหนังสือแปลนะครับชื่อพิเคราะห์สามก๊กฉบับอี้จงเทียนนะครับที่ผมไปซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็นำมาแปลก็จะเป็นการเผยธาตุแท้ของสามก๊กนะครับว่าประวัติศาสตร์จริงของสามก๊กเป็นเช่นไรนะครับนอกจากนั้นก็มีผลงานที่ผมเขียนเป็นซีรีส์มองตะเกียบเห็นป่าไผ่นะครับตอนนี้มีถึงเล่ม5แล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีอีกเล่มหนึ่งครับที่จะมานำเสนอก็คือ
ครับ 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 ครับ
เล่มระหว่างบรรทัดสถาปัตย์แดนมังกรนะครับ
โอ้โห
เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่พิมพ์กับทางสำนักพิมพ์
ครับ
มติชนนะครับก็พูดเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมจีนในแบบที่ไม่วิชาการนะครับเป็นแบบที่เหมือนผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมีทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์เทคโนโลยีการก่อสร้างแล้วก็เกร็ดที่น่าสนใจซึ่งถ้าท่านไหนที่จะไปเที่ยวประเทศจีนเนี่ยอยากรู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วมีประวัติยังไงเนี่ยลองพลิกเล่มนี้ดูครับระหว่างบรรทัดสถาปัตย์แดนมังกรแล้วก็ฝากผลงานทางเพจด้วยนะครับเพจอ๋องชัยนานะครับผม
ครับ ครับ ยอด ครับ
นี่ดูหนังสือพี่อ๋อง
ครับ
เพียบเลย
ช่วยขายหน้าดูเลย
ขอบคุณมาก
ใช่ครับ
นะเจมส์นี่สุดยอดเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งสองท่านมีความรู้พี่หนุ่มก็เห็นว่าเจมส์กับอ๋องเนี่ยเข้ากันได้ดีก็น่าจริงๆน่าจะจัดทัวร์นะครับถ้า FC สนใจจะไปเที่ยวกับพี่เจมส์พี่อ๋องก็คอมเมนต์มาได้ก็จัดทัวร์เลยไปนะไปกัน2คนนะครับนะอันนี้น่าทำก็เป็นธุรกิจที่น่าจะต่อยอดได้และเดี๋ยว
ครับผม
ซีซั่น4โอ้โหเห็นบอกว่าเรื่องราวน่าสนใจมากเลยซีซั่น4เลข4มีความสำคัญนะครับเลข4เนี่ยเป็นเลขมงคล
ถูกต้องครับ
ซีซั่นหน้าต้องติดตามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
น้องอ๋องและน้องเจมส์
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ